วิธีต้มน้ำกระเจี๊ยบดื่มเองแบบง่ายๆ ลองหามาต้มดื่มกันดูค่ะ ประโยชน์เยอะสรรพคุณเพียบเลย ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไปกับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง papeega Channel นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดอกกระเจี๊ยบแดงเริ่มจะออกแล้วนะคะ วันนี้ปาเลยมีวิธีการต้มน้ำกระเจี๊ยบมาฝาก ไปลองต้มดื่มกันดูค่ะ ตัดขั้วมันออกก่อนนะคะ แล้วขีดตรงนี้ แค่นี้ค่ะวิธีการตัดแต่งนะคะ กระเจี๊ยบก่อนที่จะนำเอาไปต้มค่ะ ตัดขั้วตรงนี้นะคะ ตัดออกไปเลย จากนั้นกรีดตรงนี้นิดนึงค่ะ นี่ เม็ดกระเจี๊ยบก็จะออกแบบง่ายๆเลยนะคะ กระเจี๊ยบสดที่ปาใช้ต้มวันนี้นะคะ น้ำหนัก 600 กรัมค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปาก็แกะเม็ดของกระเจี๊ยบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปาก็จะนำเอากระเจี๊ยบไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ หลังจากที่รอกระเจี๊ยบสะเด็ดน้ำนะคะ ปาก็จะต้มน้ำรอไว้ค่ะ ปริมาณน้ำ2 ลิตรนะคะ ต่อกระเจี๊ยบ6 ขีดค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปาก็ล้างกระเจี๊ยบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีพุทราจีน 100 กรัมค่ะ ในการต้มน้ำกระเจี๊ยบนะคะ ปาก็แนะนำว่าให้ใส่พุทราจีนลงไปด้วย เพราะว่าเขาบอกกันมาค่ะว่า น้ำกระเจี๊ยบอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้ไตของเราทำงานหนักนะคะ ฉะนั้นเราควรใส่พุทราจีนลงไปด้วย เพื่อเป็นการบำรุงไตของเราไปด้วยค่ะ ในส่วนของพุทราจีนนะคะ หลังจากซื้อมาแล้วค่ะ ปาก็นำเอามาล้าง แล้วก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำเหมือนกับกระเจี๊ยบเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วตอนนี้น้ำก็เดือดดีแล้วนะคะ ก็ปรับไฟให้อ่อนลงค่ะ จากนั้นนำกระเจี๊ยบนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่ลงไปต้มเลยค่ะ ตามด้วยพุทราจีนค่ะ หลังจากที่ใส่กระเจี๊ยบแล้วก็พุทราจีนลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้มด้วยไฟกลางเลยค่ะ 30 นาทีนะคะ แล้วตอนนี้ก็ต้มครบ 30 นาทีเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สลงไปก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นนำเอากระเจี๊ยบมากรองน้ำค่ะ จะใช้เป็นกระชอนนะคะ หรือว่าใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะคะ ค่อยๆรินลงไปค่ะ เพราะว่ามันมีความร้อนอยู่นะคะ น้ำกระเจี๊ยบนะคะ ก็แนะนำให้ลองมาต้มดื่มกันเองค่ะ เราก็จะได้กระเจี๊ยบสดนะคะ แต่ว่าที่เขาขายตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ บางทีเราจะเจอเป็นกระเจี๊ยบแห้งนะคะ สีมันจะออกคล้ำกว่านี้ค่ะ รสชาติก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ กระเจี๊ยบสดจะหอมกว่าเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำกระเจี๊ยบค่ะ ที่เรากรองเสร็จแล้วเนี่ย ใส่ลงหม้อ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายค่ะ วันนี้ปาใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแบบนี้นะคะ 300 กรัมค่ะ เกลือป่น 2 ช้อนชานะคะ จากนั้นสามารถคนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็นำเอาไปดื่มได้เลยค่ะ อันนี้น้ำกระเจี๊ยบของปานะคะ ปาจะใส่น้ำแข็งค่ะเวลาดื่ม แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนนะคะ จะนำเอาไปใส่ขวดนะคะ แล้วก็ทานแบบไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ ก็ให้ปรับปริมาณน้ำตาลลงค่ะ แต่ถ้าเกิดใส่น้ำแข็งทานแบบปานี้นะคะ ความหวานมันจะต้องหวานกว่าค่ะ ส่วนกากกระเจี๊ยบกับพุทรานะคะ สามารถนำเอาไปทำแยมก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลเพิ่มไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เป็นแยมค่ะ ส่วนของปาเนี่ยไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยมีคนทานแยมกระเจี๊ยบค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะทานเป็นน้ำกระเจี๊ยบนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราคนน้ำตาลจนละลายแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำกระเจี๊ยบก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำกระเจี๊ยบค่ะ สามารถดื่มแบบนี้เลยก็ได้นะคะ มันจะต่างกันที่ปริมาณน้ำตาลค่ะ ถ้าเกิดนำแบบนี้ค่ะ นำเข้าตู้เย็นนะคะ แล้วก็ทานแบบนี้เนี่ย ปาจะใส่น้ำตาลน้อยหน่อยค่ะ หรือจะใส่น้ำแข็งค่ะ ทานเย็นๆนะคะ ก็ชื่นใจดีค่ะ แบบที่ใส่น้ำแข็งนะคะ ปาก็จะปรับปริมาณน้ำตาลให้เยอะขึ้นค่ะ มันจะต้องหวานขึ้นนะคะ แล้ววันนี้ปาก็ขอฝากวิธีการต้มน้ำกระเจี๊ยบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ปาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ